เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเอาอะไรไหม
น้ำเปล่าขวดหนึ่งจ้ะ
เอาพัสดุข้างล่างให้ด้วย
ฝากด้วยกล่องนึง
เออเอาให้ด้วยนะมีสองกล่อง
ฝากด้วย
เอาอะไรอีกไหม
เงาะโรงเรียนสองโล
เอาด้วยเอาด้วยโลนึง
ไปซื้อเงาะโรงเรียนฝากรับลูกที่โรงเรียนด้วย
ได้ ได้
ยิ่งถือเยอะยิ่งปวดกล้ามเนื้อ
สวัสดีค่ะ
จำให้ดี Perskindol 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 Perskindol
Perskindol คลาสสิกสเปรย์และคลาสสิกเจล
Perskindol
หัวหน้าคะช่วยเซ็นตรงนี้ให้หน่อย
ได้ได้ได้ เฮ้ยเอกผ่องขึ้นเยอะเลยว่ะ
เรื่องมันยาวนะพี่คือเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยผมนั่งส่องตัวเองในกระจกผมรู้เลยว่ามันไม่ใช่
ผมแป๊บนึงผมมาฟังเรื่องเอก เริ่มเอกรอบ
คือเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยผมนั่งส่องตัวเองอยู่ในกระจก
ผมเลยเดี๋ยวเฮ้ยนัดบาสซุปมามามา
หัวหน้าคะเดี๋ยวมาตอนบ่ายก็ได้เดี๋ยวไปก่อนนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจบแล้ว
รอเริ่มใหม่ คือเมื่อสามปี
คือน้องเขารอจนกล้ามเนื้อตึงแล้วอะค่ะ
ใครอะ
คือเมื่อสาม
จำไว้ให้ดี Perskindol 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 Perskindol
Perskindol คลาสสิกสเปรย์และคลาสสิกเจล
Perskindol
นี่ตัวเองจอดชั้นนี้ชัวร์ไหม
ชัวร์รถจอดอยู่ที่ชั้น สอง เอ เสาต้นที่ ยี่สิบสอง
เปลี่ยนรถเหรอ
ตรงนี้แหละแต่ชั้นล่างไป บี หนึ่ง ชัวร์
ฉันจอดมอไซค์มันจะเป็นใช่ได้ยังไง
ชั้นสองไหม
ไม่ใช่ชั้นสอง
รถ
รถหายเหรอ
รถอยู่บ้านอะ ไม่ <laughs> ได้เอามา
เดินหารถจนปวดข้อ จำให้ดี Perskindol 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 Perskindol
และไม่ว่าจะปวดกล้ามเนื้อปวดข้อเส้นตึงกล้ามเนื้อตึงจำให้ดี Perskindol คลาสสิกสเปรย์และคลาสสิกเจล